กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับ Lee Snap Channel ครับผม โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเราจะมา ลองใช้ นี่ดูนะครับผม นี่นะครับผม จริงๆก็เราก็ใช้แบบ มานานแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็รู้สึกแบบอยากจะทำคลิปนะครับทุกคน ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนก็ในอันนี้นะครับแผ่นลอกสิวนะครับสิวเสี้ยนนะครับ ก็ จะมีขายนะครับที่เซเว่นนะครับ ใครที่แบบอยากจะลองใช้นะครับ ก็ไปลองซื้อมาลองใช้ได้นะครับทุกคน ในนี้นะครับก็จะมี3แผ่นนะครับที่เขา ใส่3แผ่นนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามา เริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับทุกคนก็คือ1ก็คือ น้ำร้อนนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าหรือไม่ก็ กระดาษเช็ดชู่ก็ได้นะครับ กระดาษเช็ดชู่ที่สะอาดนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็เอา น้ำร้อนนะครับ แล้วก็กระดาษเช็ดชู่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา ทำกันดูนะครับ เราเอาทิชชู่นะครับ แล้วก็ ทิชชู่นะครับ แล้วก็เช็ดน้ำ แล้วก็แบบ เอาแตะที่จมูกนะครับ ให้รูสิวเสี้ยนนะครับเขา เปิดนะครับเขาให้รูสิวเสี้ยนเปิด พอเราเช็ดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เราก็แกะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ พอเรา เช็ดจมูกด้วยน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอที่แบบ รู้สึกว่าโอเคแล้วนะครับ ก็เราก็แปะ แผ่นอันนี้ได้เลยนะครับทุกคน ผมขอไปแปะในห้องน้ำนะครับ เพราะว่าไม่มีกระจกนะครับทุกคนโอเค ก็ตอนนี้นะครับเราก็แปะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ใส่น้ำนิดนึงนะครับ ให้เขาแบบ เปียกนะครับ แล้วก็ให้แบบมันจะได้แบบ ติดแน่นนะครับทุกคน ใส่ ให้เห็นแบบสีดำๆเนี่ย ก็หลังจากนั้นก็รอนะครับ ก็รอกี่นาทีวะ10 นาที 15 นาที โอเค เดี๋ยวรอ ก็ เราจะเร่งให้แห้งนะครับ รีบแห้ง ผมชอบที่แบบเวลาอยู่หน้าพัดลมครับ มันจะเสื่อมแบบเหมือนแบบเย็นๆอะไรแบบนี้ครับผม รอ10 นาที โอเค ก็นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ทีไม่ 15 นาที ครึ่งชั่วโมง 30 นาที กว่าจะแห้ง โอเคนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามา ตอนนี้ก็เสร็จเลย ก็แห้งเรียบร้อยแล้วแข็งมากนะครับทุกคนดูดิ แข็งนะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่า จะติด สิวเสี้ยนจะเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาแกะดู โอ้ เยอะเหมือนกันนะครับทุกคน ดูดิ ดูดิ เยอะไหม เยอะเหมือนกันนะทุกคน จริงๆก็ในแผ่นนี้นะครับ เขา ก็จะใส่ สามอันนะครับทุกคน 3 ซองนะ ดูดิ ดูดิ เห็นไหม ดูดิ ดูดิ เยอะไหม เยอะมากนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ก็ หายแล้วทุกคนไม่มีแล้วอ่ะรู้สึกแบบเหมือนแบบลื่นๆอ่ะ ไม่มีแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ ถ้าใครที่แบบอยากลองใช้นะครับก็ไปลองซื้อในเซเว่นนะครับก็มีขายอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ